สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการแสดงวิธีการบันทึกรายการรายวันนะคะ ซึ่งรายการแรกที่เราจะบันทึกก็คือการออกใบเสนอราคาสินค้านะคะ ครูจะใช้โจทย์จากหนังสือการใช้คอมพิวเตอร์ในงานบัญชีกิจกรรมเสริมทักษะที่ เจ็ดจุดสอง หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะคะ รายการค้ารายการแรกก็คือวันที่หนึ่ง ออกใบเสนอราคาเลขที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ให้กับบริษัทไทยรุ่งเรืองจำกัด มีรายการสินค้าคือโน้ตบุ๊กทัชสกรีนจำนวน สอง เครื่อง ราคาเครื่องละ สองหมื่นห้าพัน บาท และ External Hard Disk จำนวน สอง เครื่อง ราคาเครื่องละ สี่พัน บาทนะคะ เราก็เข้าไปที่ตัวโปรแกรม Smartbiz นะคะ เมนูที่เราจะใช้ก็คือเข้าที่ระบบขาย ดับเบิลคลิกนะคะเมนูทำใบเสนอราคาจะอยู่ตรงนี้ ทำใบเสนอราคาให้ลูกค้า หรือถ้าเราเปิด Workflow ก็คือเข้าที่ระบบขาย กด Workflow นะคะ ก็จะเห็นเมนูใบเสนอราคาตรงนี้ คลิกเข้าไปนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการนะคะ เลขที่ตรงนี้เราเป็นคนออกใบเสนอราคา เราจะใส่ตรงช่องเลขที่ตรงนี้เขาเรียกว่าเลขที่ภายในนะคะ ออกใบเสนอราคาเลขที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกด Enter ค่ะ เลขที่อ้างอิงเราข้ามไปนะคะ ใส่วันที่ค่ะ วันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดหกศูนย์ ก็คือเป็นวันที่หนึ่งเดือนสิงหาคมปีหกศูนย์นะคะ ลูกค้าเราออกใบเสนอราคาให้บริษัทไทยรุ่งเรือง ช่องนี้จะเป็นช่องรหัสลูกค้า ช่องนี้ก็จะเป็นช่องชื่อย่อของลูกค้า เราสามารถกดจุดแล้ว Enter เพื่อเรียกฐานข้อมูลลูกค้าที่เราเคยบันทึกไว้ขึ้นมาได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีชื่อลูกค้าตรงนี้ เป็นลูกค้ารายใหม่ที่เรายังไม่ได้บันทึกในฐานข้อมูล เราสามารถกด เอฟ สาม เพิ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปบันทึกรายการลูกค้า แต่ของเรามีแล้วใช่ไหมคะ บริษัทไทยรุ่งเรืองรายการแรก เราก็เอาเมาส์คลิกตรงชื่อลูกค้ารายการแรกแล้วกด Enter เลือกค่ะ รายชื่อลูกค้าก็จะมาปรากฏตรงนี้นะคะ เลื่อนถัดไปตรงนี้ชนิด แวต ก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เลื่อนมาตรงช่องรายการสินค้านะคะ ใส่รายการสินค้ารายการแรกก็คือ โน้ตบุ๊กทัชสกรีน ถ้ามาหยุดตรงช่องรหัส ตรงนี้คือรหัสสินค้า เราสามารถกดจุดแล้ว Enter เพื่อเรียกรหัสสินค้าขึ้นมานะคะ โน้ตบุ๊กทัชสกรีน ก็คือรายการแรกใช่ไหมคะ เรา Enter เลือกมาเลยนะคะ โปรแกรมก็จะดึงชื่อสินค้าโน้ตบุ๊กทัชสกรีนมาให้เรา เราก็เลื่อนไปตรงช่องจำนวน ตรงนี้ก็คือเราออกใบเสนอราคาโน้ตบุ๊กทัชสกรีนจำนวน สอง เครื่องพิมพ์เลข สอง แล้วกด Enter ค่ะ กด Enter โอเคนะคะ โปรแกรมจะดึงราคาของโน้ตบุ๊กตามที่เราเคยบันทึกไว้ที่ฐานข้อมูลของสินค้า ถ้าราคาสินค้าตรงนี้ถูกต้องแล้ว เราก็ Enter ข้ามไปได้เลย แต่ถ้าเราเสนอขายในราคาใหม่ เราก็แก้ไขราคาตรงช่องนี้เลยนะคะ อันนี้ สองหมื่นห้าพัน บาท ไม่ต้องแก้ไข กด Enter ไป บรรทัดที่สองนะคะ ราย รายชื่อสินค้า รายการที่สองก็คือ external hard disk นะคะ นักเรียนคะ ครูจะให้ดูว่าถ้าครูกด Enter เลยมา เมื่อกี้ครูใส่ตรงช่องรหัสแล้วกดจุด Enter นะคะ โปรแกรมก็จะเรียกชื่อสินค้าโดยรหัสสินค้าจะขึ้นมาให้เราเห็นก่อน คราวนี้ถ้าครูเลยมาตรงชื่อสินค้าครูกดจุดแล้ว Enter เห็นไหมคะ ชื่อสินค้าจะเป็นตัวนำขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ หรือถ้าบางครั้งเราถ้าเรามีสินค้าเยอะมากกว่าสี่ตัวเนี้ย แล้วเรารู้ว่าสินค้าตัวแรกขึ้นต้นตัวด้วยตัว B เธอสามารถพิมพ์ตัว B แล้ว Enter ก็ได้นะคะ ชื่อสินค้าตัว B ก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราก่อนนะคะ อันนี้รายการก็คือ external hard disk นะคะ Enter เลือก external hard disk มา จำนวน สอง เครื่องเช่นเดียวกันนะคะ Enter โอเคนะคะ จำนวนเงินตรงนี้โปรแกรมดึงมาให้เป็น สี่พันสองร้อย บาท แต่ในโจทย์คือเสนอราคาเครื่องละ สี่พัน บาท เราแก้ไขตัวเลขตรงนี้นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ บันทึกใบเสนอราคา สอง รายการ เมื่อใส่ข้อมูลเสร็จกด เอฟ สิบ นะคะ โปรแกรมถามว่าจะพิมพ์ไหม คือในกรณีที่เราจะพิมพ์ใบเสนอราคานี้ออกไปเราต้องกด yes นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะบันทึกข้อมูลลงคอมพิวเตอร์เฉยๆ กด no ไปเลยนะคะ นี่นะคะ บันทึกข้อมูลแล้วก็ออกได้ นี่นะคะ ก็จะได้รายการใบเสนอราคา เรียบร้อย แล้วก็ escape ออกไปค่ะ ในกรณีที่เมื่อกี้นะคะ ตอนที่เราทำใบเสนอราคาแล้วเราไม่ได้พิมพ์ออกมา ทางเครื่องพิมพ์นะคะ คือไม่ได้ ทำใบเสนอราคาออกไปจริงๆ แค่บันทึกในโปรแกรมบัญชีนะคะ แต่ถ้าเราต้องการจะพิมพ์ใบเสนอราคานี้ออกมานะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเข้าเล่มใบเสนอราคานี้ค่ะ ให้กดจุด Enter ก่อนนะคะ เพื่อเข้าไประบุแบบฟอร์มใบเสนอราคานะคะ โดยเข้าไปที่เล่มเอกสารใบเสนอราคานี้ แล้วกด เอฟ สอง แก้ไข เปิดไปตรงหน้าที่สี่ค่ะ หน้าที่สี่เนี่ย เขาจะบอกว่า ในเอกสารใบเสนอราคาเนี้ยจะใช้แบบฟอร์มพิมพ์อะไรนะคะ โปรแกรมเตรียมแบบฟอร์มไว้ให้แล้วนะคะ เรากดจุดแล้ว Enter เข้าไปแล้วหาแบบฟอร์มใบเสนอราคาคืออันนี้นะคะ เสร็จแล้ว Enter เลือกค่ะ เสร็จแล้วก็ เอฟ สิบ บันทึก ยังไม่ใส่โรงงานกด yes นะคะ แล้วก็ Enter เลือกโอเคเข้าไปนะคะ เอากลับไปที่ใบเสนอราคาเดิมเมื่อกี้นะคะ คราวนี้ถ้าเราต้องการพิมพ์ใบเสนอราคาออกมาทางเครื่องพิมพ์ด้วยนะคะ เราก็ เห็นไหมคะ พอเรากด เอฟ สิบ ปุ๊บ ก็ถามว่าพิมพ์ไหม ถ้าเรากด yes นะคะ โปรแกรม จะแจ้งก่อนว่าตรวจพบการติดตั้ง Extra Report ไม่ถูกต้อง คือในโปรแกรมอันนี้ของครูไม่ได้ติดตั้ง Extra Report ไว้ ไม่เป็นไรนะคะ กดโอเคค่ะ ครูจะให้เธอดูการพิมพ์ออกทางจอภาพนะคะ กด Print ค่ะ นี่นะคะ โปรแกรมก็จะทำใบเสนอราคาออกมาให้เรา นะคะ เราก็สามารถที่จะสั่งพิมพ์ใบเสนอราคานี้ส่งไปให้ลูกค้าของเราได้นะคะ